ธรรมยุทธกับมหานิกายแตกต่างกันอย่างไรพระพุทธเจ้าอยู่ในนิกายไหนพวกหนึ่งจับเงินพวกหนึ่งไม่ไม่จับพวกไหนถูกอย่าถามให้ทะเลาะกันนะขอให้เข้าใจว่าธรรมยุทธกับมหานิกายก็คือพวกเดียวกันเหมือนกับพ่อแม่มีลูกหลายคนก็เลยออกเยาออกเรือนในสมัยพุทธเจ้าไม่มีธรรมยุทธไม่มีมหานิกาย สิ่งที่เรียกวันนิกายนิกายนั้นแปลว่ามูแปลว่าหมู่จะไม่ให้ดีมหานิกายแปลว่ามูใหญ่ธรรมยุตติกนิกายแปลว่ามูที่ประกอบไปด้วยธรรมอันถูกต้องยุติแล้วนั่นก็เป็นเพียงความแปลในสมัยพุทธกาลไม่ได้แยกแตกออกมาเป็นนิกาย มีแตกขึ้นมาในประเทศไทยเราสมัยพระจอมเกล้ารัชกาลที่สี่ยางไรก็ตามธรรมยุทธก็แยกออกมาจากมหานิกายธรรมยุทธคือลูกลูกของมหานิกายมหานิกายก็คือพ่อคือแม่ของธรรมยุทธถ้าหากพ่อแม่ไม่ดีลูกก็ไม่ควรเหยียดหยามควรจะนึก สงสารโอ้ยพ่อแม่เราอ่านหนังสือไม่ได้โง่เง่าเต่าตุนเราจบปริญญาอย่าไปดูถูกมันจะบากจะกมถ้ามีโอกาสจะอนุเคราะห์จะช่วยเหลือให้ท่านใดกระทําในสิ่งที่ดีที่งามจะพึงทําได้ก็พึงช่วยเหลือเธอให้มีเมตตาปานีต่อกันอย่าไปแคะใครกันเน็แหน,นเหยียดยามกันมันจะเป็นอักเสบ เป็นแผลน้อยๆล้วไปเกาให้มันเป็นแผลใหญ่ขึ้นมามันจะเป็นบาดอักเสบตายของสังคมของศาสนานิพพยะท่าพาละรามนี่ไม่มีธรรมยุทธ์ไม่มีมหานิกายไม่มีสายไหนเราอยู่ด้วยกันได้พระธรรมวินัยอันเดียวกันพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันสังฆราชองค์เดียวกันอย่าแยกเลยเป็นเพียงสมมุติสมมุติเอาเฉยๆถ้าเรานั่งสมาธิฝึกถ้าจิตสงบจิตนั้นมันไม่เป็นธรรมยุทธ จิตนั้นมันไม่เป็นมหานิกายจิตมันก็คือจิตภาวะอันปกติอันดีอันงามถ้ายังสมมุติอยู่ก็ยังติดอยู่กับสมมุติกับบัญญัติเป็นปุถุชนทับเราอย่าเป็นสียแต่ถามนี่ก็อย่าถามให้แต่แยกกันเ้อพวกหนึ่งจับเงินพวกหนึ่งไม่จับพวกไหนถูกตามพระวินยัยท่านห้ามไม่ให้พระภิกษุนี่มีเงินมีทองอย่าว่าจะจับ เราไม่กล่าวว่าแม้แต่จะสแสวงหาด้วยกรณีใดๆไม่เป็นการสมควรสำหรับสมณะเพราะเห็นนั้นดีที่สุดก็ถ้าเราจับโยู่มันก็ดูไม่งามสำหรับผู้ที่ยึดถือทางวิในได้กินยาพิษเขาจับยาพิษเล่นทั้งวันก็ไม่เป็นไรถึงแม้จะไม่จับแต่เอาไว้ยึดมั่นถือมั่นเอาไปฝากไว้ในธนาคารเอามาไว้ในขมังหัว นั่นแหละเรียกว่ามือมีอมแผลที่กําลังจับต้องยาพิษพร้อมที่จะเป็นพิษตายได้ทุกเมือ่อแต่ถ้าจับเป็นแสนเป็นล้านไม่มีความรู้สึกว่าเรามีเราเป็นเจ้าของและไม่สแสวงหาโดยกรณีใดๆพระพุทธเจ้าไม่สอนไม่อนุญาตให้พิสุเนี่ยสแสวงหาเงินทองด้วยกวรณีใดๆแม้กระทั่งที่เราจะตั้งตู้บริจาคนี้ก็ไม่เหมาะสําหรับพระทรงองค์เจ้าเลย แต่เมื่อญาติโยมมองเห็นประโยชน์เขาค่อยจัดค่อยทำค่อยว่าไปแต่ผมเองก็ผะอืดผะอมในเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับเงินกับทองนิเพทพระรามของเราไม่ใช่มันจะดีไปหมดทุกอย่างคือสิ่งที่ไม่น่าอบอุ่นใจสบายใจคือเรื่องเงินเงินทองทองถ้าไม่ให้มีเลยสักบาทเลยจะดทีที่สุดไม่ต้องจับแล้วก็ไม่ต้องมีไม่ต้องไปฝากธนาคารสาหรับองค์นั้นองค์นี้บ่มีรถขี่กับยางโกยโกยไปหัน บ่ไปซ้ำอาณาจึงคิดอยากจะหนีขึ้นไปอยู่ภูเขาเหลากาไกลห่างจากคนที่ไปดูนั้นมันสิบห้ากิโลนไปอยู่นั่นไม่ต้องมีทางรถเดี๋ยวพวกก็จะไปหาเดี๋ยวก็จะเอาเงินไปถวายไปอยู่ตรงนั้นไม่มีเพื่อนก็อยู่ไปซามตายคนเดียวถ้าอย่างนี้คงจะรักษาพระวินัยได้ดีแต่ถ้าอยู่อย่างนี้ยังเกี่ยวข้องกับสังคมจําเป็นต้องใช้เงินใช้ทองอันนี้แหละ สาเหตุที่ทําให้อาตมาทําให้กับผมอยากจะต้องยุติการจัดวันนัดเ,เพราะเราจะต้องใช้เงินเราก็ไม่มีเงินจะไปขอกับใครก็ไม่ใช่ฐาน,นะที่พระจะขอได้ด้วยเหตุน,นี้การทําเทศทําอะไรเราก็ไม่ทําเพื่อขาขายเพียงแค่ยี่สิบบาทได้มาเพื่อเวรคืนทีนี้คิดว่าได้มานี่คนมาสามพันสี่พันนี่เราพอจะเลี้ยงได้คือเงินขายเทปหมดแล้วก็หยุดไปเลย เหตุอย่างนี้ดอกจึงอยากจะหยุดการจัดวันนัพนเพราะจะต้องใช้เงินคนที่จะมาเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นคารวาสที่จะมาจัดการอย่างนี้ไม่มีวัดนี้ไม่มีมกระทายกไม่มีคณะกรรมการจะมีได้อย่างไรเขาไม่มีอะไรจะกินส่วนมากวัดเอื่นแถบนี้ตั้งมาเป็นร้อยปีแล้วไม่มีเงินสักบาทมีแล้วก็หายไปหมดไปเยมให้ทานมาถ้าให้คนอื่นเอาไปใช้ประโยชน์สูญหายไปก็กลัวจะ ไม่เป็นบุญกลัวจะเป็นบาปทั้งผู้ที่เอาไปกลัวจะสูญเสียของผู้ที่ให้เลยคิดไปขึ้นมาไม่ต้องมีคณะกรรมาการที่นี่เรายอมเสียชนิดที่มือไม่เป็นแผลแต่คนอื่นเห็นก็ไม่งามอาตมาก็เลยเคิดอยากจะยุติการเคลื่อนไหวเพื่อสังคมมันมีปัญหาตรงที่เงินเงินเงินนี่จับต้องมันก็ไม่งามมีมันก็ไม่ดีถ้าไม่มีเลยก็ทำอะไรไม่ได้ จะไปไหนมาไหนก็ลําบากจะต้องเดินไปขึ้นรถโดยสารพอโบกปับป๊บเขาก็ให้พระขี่ข้างหลังวันไหนคนเยอะๆเขาก็ไม่ไม่รับเลยอย่าเอาถาะบริจเงินหลายซุมเนี่ยเขาว่าคืนงาพะลุงพลังมันจะลําบากไปหมดเดินเอาเสื้อดีกว่าท่านเห็นอาตมาไปกรุงเทพไหมหรอคนอย่างอาตมานี่ยากนักที่จะเข้ากรุงเทพไปหนึ่งนี่ยยากถ้าไม่เจ็บ ปีที่แล้วไปครั้งหนึ่งสสวิรัตเอาใส่เครื่องบินไปไปรักษาเพราะอะไรลำบากขี่รถจะควักเงินออกมาให้เขาเนี่ยอายพระพุทธเจ้าไม่อยากจะมีแต่ที่จับของท่านน่ะไม่ใช่จับเอามาใส่กระเป๋าจับมาเพื่อจะเวนคืนให้แก่สังคมถ้าอาจารย์สมภพในเมือมีเงินสักหนึ่งจะอายพุทธบริษัทอย่างอย่างตายปั๊บไปอาจารย์สมภพมีเงินอยู่จักร้อยหนึ่งในธนาคาร แต่ถ้ามีอยู่ที่นี่จงเข้าใจว่าน,นั่นคือของส่วนรวมที่จะทําประโยชน์ที่นี่เพราะนั้นมันก็มีปัญหาว่าพวกหนึ่งจับพวกหนึ่งไม่จับพวกไหนถูกพวกไม่จับนั้นถ้าดูทางพระวัยัยงดงามถูกแต่ถ้าไปฝากธนาคารไว้เป็นของตนเองเป็นบัตรเครดิตอะไรต่างๆนั้นมันยิ่งกว่าจับมันมีพฤติกรรมอําพางที่ไว้ใจไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอยากจะ ขอความเห็นท่านทั้งหลายมันก็นกนเอาไหมละ่ะเราคืนไปหาธรรมวินัยที่แท้จริงที่ละเอียดไม่ต้องมีไม่ต้องจับยุติหมดการเคลื่อนไหวโยมอยากมาก็พากันมาเทศให้ฟังบ่ยากแต่โยมก็อย่างนี้แหละยังอยากจะให้จัดโยก็คงจะต้องขมขืนอีกต่อไปเอาขามไปนะพิจารณากันเอาเองอย่าให้มีทั้งตรรมยุทธมหานิกายอย่าทะเลาะกันจงรักกันเข้ากันได้เหมือนน้ากับน้ํานม